อ๋อหน้าต่างแรกใช่ปะ
ใช่ใช่นอนอยู่นอนนอนอยู่
โอเคโอเค
on ping เลย on ping on
นอนนอนอยู่หรือว่าลุกลุกยัง
นอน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 
นอนนะ ลุกยัง
ยังยังยังนอนอยู่นิ่ง ยังนอนอยู่ นอนอยู่เล็งอยู่ นอนหงายนอนคว่ำ เริ่มในเในแล้ว ออกขวาออกขวาไป
ลุกปะ
โอ้โหติดเลย
ชิดเลยครับ เฮ้ยพี่กำลังไปน้องพี่กำลังไป
แฟด
โอเคโอเคโอเค รถพี่แตก ระวังที่ม่วง
ทีมพี่นำก่อนก็ได้นะ เอ้า ไอ้เหี้ยมันยิงทะลุไม้มาโดนกูเฉยเลย
เอ้า อะไรวะ
มันยิงมั่วเนาะแล้วมันมาโดนหัวพี่ไอ้เหี้ย เอาหน้าต่างมา
ข้างหน้าเหรอ
ไม่ไม่นี่นี่มันยิงมาจากหน้าต่างตรงนี้นี่
อ๋อแบบนั้นโอเค
ระวังนะมันยิงมาป่ะ
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ โอ้โห ผมอ่ะ
ตายหนึ่งครับ
เดี๋ยวผมลองวิ่งล่างให้ ท่านบุกมาแล้วบอกผมนะผมจะวิ่งไป
ที่เสียวหน้าต่างเนี่ยแหละ อืม เราต้องเข้าไซด์แล้วว่ะ หรือไงวะ
โอเค
อืม เราระวังนะ น็อตหลังมาโอ้โห
อุ้ย
อืมสะดุ้งเลยเฮีย อ๋อมันเป็นไซด์นู้นเลย ต้องระวังบันไดน็อตน็อตระวังบันไดนะมันมีนะ โอ้ยเฮีย
อ่า
แล้วกูนั่งอะเนี่ยกูไม่ได้ยืนโอ้โห โอ้โห
มีพ่อ พ่อ อย่าลุกนะอย่าอย่าลุกนะ ผมไม่ได้ดูให้พี่บอกนะ
ได้ เพื่อตายน็อตมาแล้ว สามตัวออกมาเลยสามตัวเดินออกมาพร้อมกัน
มามา อืมยอดดอยยอดดอย โอ้โหไม่กดแล้วไม่ตาย
<laughs> มาแล้วน็อต
โอเคแอคตาย
ลัสลัสตาย
รัดมาอีกแล้ว พี่คิมคิมดูที่เติมเล่นเลยคิมดูที่เติมเล่นเลยพี่ดูตรงนี้ให้ มีโดนมีโดนเข้ามา ตัวใหญ่แล้วไก่ระวัง คิมตรงพี่
เยอะป่ะน็อต
โอ้ยล้ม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 
กี่ตัวครับ
ตัวเดียวผมเห็นตัวเดียว ไก่ตายยังชุบพี่ที โอเคโอเค โอเคไก่ระวังด้วยนะ
อ๋อยไม่ทัน ด็อกเกบิ
โอเคครับ
อยู่ห้องลึกเลย
โอเค รถพี่บิเจ็บ
ขวา
บันไดแดงบันไดแดง
นี่เหรอ
บอมตกอยู่พี่
ตายตายตาย อยู่อยู่ด้วยกัน
ครับ
บันไดแดงบันไดแดง
อะไรแดงตรง
ได้แดงตรงนู้นนะ
ตรงนี้เลย
โอเคโอเค
มันอยู่ในห้องอ่ะ
ตาย
โอเคสวย
ไป มีลีเชียน
โอเค
โอเค โอเคมีอาร์เคดตัวหนึ่งครับผมเห็น
ข้างล่างเคลียร์นะไม่มีโลมเลยอะใช่ปะ
เออเออผมเห็นตัวหนึ่งวิ่งวิ่งอยู่ตรงอาร์เคดเนี่ยอาจจะวิ่งไปข้างล่างระวังด้วยฮะ
ตรงนี้โดดลงไม่ดีเลย เดี๋ยวพี่ไปกับน็อตแล้วกันตรงนู้นนะ
ได้ครับได้ได้
น็อตพี่จะเจาะนี้
โอเคครับมาเลย
ขวา เสียงใคร
ผมเล็งให้อยู่ ตาย
สวยครับ
มีโล่มิล่า
อยู่ไหนครับน็อตอยู่ไหน
มิล่าตายมิล่าตายมิมิล่าล้มตรงนี้ฮะล้มตรงนี้
โอเค
ติดผมเลยมิล่าล้มอยู่ ตัวเดียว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 สิบสิบสามวิสาม
พี่วาง
โอเคครับ นี่อยู่อยู่ซ้ายอยู่ขวาผมนี่
โอเค
ตัว ไปเฮ้ยสุดครับทีม
สวย
แล้วลอง spawn peek spawn peek
ตรงไหนครับ
นี่ ping สี่
โอเค
ping สี่
ปิงสี่อ่าหน้าต่างแรกใช่ปะ
ใช่ใช่นอนอยู่นอนนอนอยู่
โอเคโอเค
ping เลย on ping on ping
นอนนอนอยู่หรือว่าลุกลุกยัง
นอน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 
นอนนะ ลุกยัง
ยังยังยังนอนอยู่นิ่ง ยังนอนอยู่ นอนอยู่เล็งอยู่ นอนหงายนอนคว่ำ เริ่มในเน็ตแล้ว ออกขวาออกขวาไป
ลุกปะ
นั่นนี่นี่โดดโดดปุ๊บแล้วก็เจอเลยใต้เท้าใต้เท้า ยังอยู่ยังอยู่ เล็งอยู่เล็งอยู่
โอเคปล่อยมัน เอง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 
อืมใช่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 
พี่เปิดให้
อ่าด้านขวาเนี่ยเคลียร์นะพี่เบาด้านขวาถ้าแบบตรงมาปุ๊บเข้าขวามา เอ้ยมีตัวหนึ่งวิ่งข้างล่างตัวหนึ่งวิ่งข้างล่างปิงหนึ่งปิงสี่คิมอะตรงนั้นน่ะระวังนะ
หนีไปแล้วนะ ใช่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 ไอกระทิงกระทิง
ตัววิ่งข้างล่าง ข้างหน้าพี่เบาข้างหน้า
ตายครับ
สวย กระทิงอยู่ว่าคิมกระทิง กระทิงไปยัง
ไม่ไม่ยัง อ๋อโดนเจ็บ
ตาย
ผม
ตัวอะไรตายกระทิงตายกระทิงตายน็อต
โอเคผมกำลังเข้าไปแพนน่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่พี่เคลียร์ให้
ผมผมขอแพนตรงนี้นะ
ดูอยู่เอาอยู่ดูโดนให้ ว่าโดนติด
มันมีกล้อง
อุ้ย เฮ้ยมันยิงมา ผมเลิกแพนเสียดายว่ะ
ตรงไหนครับ
เอ่ออยู่ในไซต์ลึก
อ้อยแคสโซโลมาก
ตาย
ใช่ใช่ใช่
ห้องนี้จิมระวังนะแอสตาย
อ๋อยิงไม่โดนแบ็คเบสวีโร่
แบ็คเวสเหรอ
ใช่ใช่แบ็คเบสข้างนอก
อยู่ดูกล้องหน่อยครับ
มีโดนวิ่งมาวะหรือเปล่าตรงผมเนี่ย
ตรงบันไดเมนยังไม่มีใครนะ
ปิง
โอเค
ไปเวิร์ก
สวย The Black Beard
ไอตัวนี้อยู่ข้างนอกสองตัวล่าสุด
ถ้าน็อตโดนลุมน็อตน็อตพยายามถอยเลยนะ
อยู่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 ห้องพี่น็อตนั่นแหละเมื่อกี้ห้องขวา
ห้องนี้เหรอผมเจนินจานินจา
ห้องขวาเลยเออเออใช่ใช่
บันไดโอเคข้างล่างตัวหนึ่ง
เสียงมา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 
มันโดน
หน้าเมนหน้าเมนเมนเมน
มันเดินเข้าไม่ได้น็อตน็อตใจเย็นน็อต
นี่โอเคโอเคโอเค
มันมันติด เอฟ เน็ต มันติด เอฟ เน็ต มันโดนพี่ยิงขาไปแล้วด้วย
แบ็คเบียดฮะแบ็คเบียด
มันปิงอยู่มันปิงเป็นเห็นไปแค่ตัวเดียวนะ
โอเค
โอเคโอเคจึงหนึ่งปิงห้าไปเนี่ยติ๊กติ๊ก
ถ้ามันเดินขึ้นมามันต้องโดนเอฟมันมันละน็อตน็อตไปหน้าข้างหน้า
หน้าผมเตรียม โอเคโอเคโอเค
ตาย
ล้ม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 
เดี๋ยวไปตายน็อตสวย
โอเคโอเคยอด
เอฟ เน็ต <laughs> หน้ามืดไปเลยน้องชายเอาเรื่องว่ะ
เอาเรื่องเอาเรื่อง